ตายไปเรื่องของขนมบายน ครับ คือมาไหว้หลวงพ่อจ้อยเกจิคณาจารย์ หลวงพ่อสมศักดิ์เจ้าวาด เทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ ขอให้มีความสุขความเจริญขอให้ประสบความสำเร็จและสมหวังทุกประการครับ อ่ายังยักยกด้วย
หนึ่งสอง
มีขนุนบายนละ มีความสุขความเจริญครับขอให้ประสบความสำเร็จและสมหวังครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนมาไหว้พระที่วัดศรีอุทุมพรนครสวรรค์ครับหลวงพ่อจ้อยครับ
โอ้
สองฝักโล
จริงจ้าจริง จ้า ซื้อสดเลยจ้า